ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พี่แนบแอบรีวิวก็จะมารีวิวของกินครับ พอดีตื่นมาแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรก็เลย กดไปดูใน แอปพลิเคชัน Delivery นะครับ แล้วก็ไปเจอแซนด์วิชอยู่แถวบ้านพอดีนะไม่เคยสั่งนะครับ เพิ่งมาส่งตะกี้เองนะ ชื่อว่า Korean Toast Sandwich by Jam นะครับ ก็เป็น เป็นแซนด์วิชนะฮะ สไตล์เกาหลีเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนคนไทย ก็เลยลองสั่งมาดูครับ ราคาไม่แพงนะฮะ ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลายแบบนะครับ มีขนมปังให้เลือกด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวมา แกะดูกันนะ นี่นะครับผม โอเค นี่คือหน้าตาแซนด์วิชนี่นะครับผม ขนาดก็ประมาณ ฝ่ามือนะครับ มีแพ็กเกจโอเคเลยนะ เป็นแบบมีกระดาษแล้วก็จะมีตัว บางๆนะฮะ ข้างนอกจะเป็นกล่องกระดาษนะครับ ก็จะมีโลโก้ เป็นแฟรนไชส์นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อซื้อแฟรนไชส์ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ที่ผมสั่งนี่ก็อยู่แถวนนทบุรีนะครับ มันขึ้นว่าเป็นสำนักงานใหญ่นะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในละแวกอื่นเนี่ย แล้วมีร้านก็สั่งได้เหมือนกัน ก็เป็นสาขาของเขานะครับ อย่างที่บอกเป็นแฟรนไชส์นะฮะ ที่ผมสั่งวันนี้ เป็นแซนด์วิช ไข่ชีสเบคอน แล้วก็เลือกขนมปังเป็น charcoal นะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มเงินนิดหน่อยนะฮะ ราคาของชิ้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท นะครับ แล้วก็เพิ่มขนมปัง charcoal ก็เป็น แปดสิบห้า บาท บวกค่าส่งก็ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย นะฮะ เดี๋ยวขอลองชิมดูแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไง ขนมปังนะครับ ขนมปัง charcoal ถามว่านุ่มไหมก็ ก็ไม่นุ่มมากนะครับ แต่ก็ไม่แข็งนะครับ ก็ ทานได้ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครชอบไม่ชอบยังไงนะฮะ รสชาติ อันนี้จะเป็นซอส เข้าใจว่าเป็นซอสมาโยนะครับ แล้วก็มีชีส ชีสเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีไข่ ไข่ แล้วก็เบคอน รสชาติกลางๆครับ ไม่ได้ ไม่ได้เผ็ด ไม่ได้จืด หรือว่าเค็มหรืออะไรนะฮะ ก็อยู่กลางๆ น่าจะคือเหมือนกับเราก็ สามารถทานเป็นแบบอาหารเช้าอย่างนี้ได้นะฮะ ตัวเบคอนก็เป็น ก็มีเนื้อ อ่าไม่ติดมันมากนะครับ แล้วก็ไม่แข็งนะฮะ นิ่มกำลังดีนะครับ ทีนี้ก็มีแฮมด้วยนะ แต่ไม่ได้สั่งแบบแฮมมานะครับ อันนี้สั่งเป็นแบบเบคอนมา เอาเป็นว่า ถ้าใครหิวนะครับ ก็ลองกดดูใน Food Delivery นะครับ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันมือถือทั่วไปนี่แหละนะฮะ แล้วลองหา ถ้าอยากกินนะ ถ้าอยากกินแซนด์วิชนะครับ ก็ Korean Toast Sandwich by Jam นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะ หาอะไรทานเร็วๆนะครับ แบบรีบๆเร่งๆ หรือว่า หรือว่าใครที่อยากทานแซนด์วิชก็จะเป็นอีก option หนึ่งในการสั่งแซนด์วิชมาทานที่บ้านนะครับ ราคามิตรภาพครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมสั่งรวมค่าส่งเนี่ยไม่ถึงร้อยเลยนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ดีครับ แนะนำโดยพี่แนบแอบรีวิวครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเดี๋ยวรีวิวหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรต้องลองติดตามดูนะครับ